สวัสดีครับทุกคนและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับ Throne and Liberty หรือภาคต่อของ Lineage ประกาศวันเปิดให้บริการแล้วนะครับ หลังจาก closed beta เสร็จโดน feedback กันไปแบบจัดเต็มนะครับ จนต้องไปแก้ไขปรับปรุงกันยกใหญ่ ตอนนี้ก็พร้อมเปิดให้บริการแล้วนะครับ โดยเซิร์ฟที่ประกาศเปิดให้บริการก็คือเซิร์ฟเกาหลีโซนเอเชียนั่นเองนะครับ ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้นั่นเองนะครับ ส่วนเซิร์ฟ Amazon เนี่ยเป็นช่วงต้นปีหน้านะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับ Amazon บล็อกโซนบ้านเรานะครับ เพราะว่าอันนี้ต้องย้ำกันอีกทีนะครับ เซิร์ฟของ Amazon เนี่ยที่อยู่ใน Steam นะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟ global นะครับ Amazon เนี่ยซื้อสิทธิ์ให้บริการเกม Throne and Liberty โซน เอ็น เอ อี ยู และประเทศญี่ปุ่นไป ส่วนโซนเอเชียที่เหลือเป็นสิทธิ์ให้บริการของ NCSoft เองนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มีข้อมูลเกมหลังจากการปรับเปลี่ยนยกใหญ่มาอัปเดตนะครับ อย่างแรกเลยเขาได้นำระบบ auto ออกไปทั้งหมดเลยนะครับผม ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มี feedback ด้านลบเยอะนะครับ เขาเลยตัดออกไปเลย โดยการตัดออกเนี่ยก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีหลักๆเลยเขาบอกว่าจะทำให้การเก็บเลเวลใช้เวลาน้อยลงครับ ทั้งการพัฒนาตัวละคร การเก็บเลเวลความชำนาญอาวุธใช้เวลาลดลงทั้งหมดครับผม โดยอันนี้เขาก็เสริมนะครับว่าเล่นแค่ สอง ชั่วโมงต่อวัน ใช้เวลา หนึ่ง เดือน ก็เวลตันในแต่ละ level cap ของแต่ละ patch ได้นะครับ อันนี้ก็ดีมากนะ แต่ว่ายังไงสายผู้เล่นจริงจังเนี่ย การ grinding การฟาร์มเนี่ยมันไม่มีวันจบหรอกครับ ส่วนข้อเสียก็นั่นแหละครับ บางคนชอบให้มีการ auto คนที่ไม่มีเวลาเล่นเยอะ หรืออยากได้ความสะดวก หรือคนที่เล่นทั้งวันละ ต้องฟาร์มทั้งวันมันเหนื่อย อยากให้มีการ auto มาช่วยบ้างสักเล็กน้อยครับ จริงๆผมก็ไม่ได้เป็นฝั่งที่anti การ auto สักเท่าไหร่นะสำหรับผมนะครับ ถ้าการ auto มันมีจำกัดสักวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็คงดี ไว้ช่วยเวลาเราไปห้องน้ำหรือลุกไปไหนสักพักนะครับ เวลาตี้กับเพื่อนอยู่เนี่ยไม่อยากกินแรงเพื่อนเยอะนะครับ ก็กด auto ไว้สักแป๊บหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าให้เลือกระหว่างไม่มี auto แล้วเวลไวขึ้น กับมีแต่ต้องเก็บเวลใช้เวลาเยอะขึ้นผมก็เลือกอันแรกครับผม อันนี้ใครคิดเห็นยังไงอยากให้มีหรือไม่มีก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ต่อไปเป็นระบบ raid นะครับ อีกหนึ่งระบบเด่นๆของเกมนี้เลยนะครับ มันคือการล่าบอสนั่นเองนะครับ โดยบอสเกมนี้จะมี World Boss ขนาดใหญ่ mini boss ตาม map และบอสกิลนะครับ World Boss และ mini boss ตาม map เนี่ย พวกนี้ก็จะเกิดตาม map ปกติเลยครับ ในเกมจะมีกำหนดการบอกนะครับว่าบอสตัวไหนเกิดเมื่อไหร่ วันที่อะไร เดือนอะไร ราศีอะไรนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ บอกแค่เกิดเมื่อไหร่นะครับ พอใกล้บอสจะเกิดเนี่ย เราก็เตรียมตัวไปตีบอสกับเพื่อนๆ หรือว่ากิลของคุณนะครับ แต่จุดที่บอส map เกิดเนี่ย จะเป็นจุดที่เราสามารถ พี วี พี ได้นะครับ เราอาจโดนผู้เล่นเปิด พี เค ใส่ได้ หรือถ้าไปเจอกิลอลิที่โยน war กันไว้อยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องต่อสู้ทั้งคนทั้งบอสด้วยนะครับ ส่วนบอสกิลอันนี้เป็น พี วี อี ล้วนครับ บอสกิลต้องใช้ความร่วมมือของคนในกิลเพื่อเอาชนะบอสนะครับ มันจะไม่ใช่บอสง่ายๆที่ยืนยัน damage แล้วตายนะครับ มันจะมีลูกเล่นของบอสที่ต้องใช้ทีมเวิร์กในการปราบบอสด้วยนะครับ แต่ว่าไอเทมที่ drop ได้จากบอสกิลนะครับจะไม่สามารถซื้อขายได้ จะผูกมัดกับตัวผู้เล่นนะครับ ต่างกับบอส map นะที่ไอเทมสามารถซื้อขายได้นะครับ โดยตอนเกมเปิดเนี่ยจะมี World Boss ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ แล้วก็ บอสตาม map อีก สิบแปด ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เรื่องบอส ใครที่สนใจหากิลหาเพื่อนล่าบอสล่วงหน้าเนี่ย ก็กดเข้ามาในกลุ่ม Facebook ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย ตอนนี้เราก็ run commu กันมาได้ หนึ่งหมื่น คนแล้วนะครับผม ส่วนเทคนิคการเล่นอื่นๆ ช่วงเกมเปิดเนี่ย ก็ตามมาดูผมไลฟ์สตรีมบน Twitch ที วี ได้นะครับ ตามมาพูดคุยกันได้เรื่องไกด์เรื่องการเล่นต่างๆเนี่ย ผมก็จะทำลง YouTube ด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นระบบการต่อสู้แบบใหม่ แต่ก็ยังคงรูปแบบ tap target ไว้อยู่นะครับ การต่อสู้จะมี dynamic มากขึ้นนะครับ เคลื่อนไหวขณะโจมตีได้แล้ว นอกจากนี้ก็จะมีการ parry บล็อกการโจมตีของศัตรูให้ถูกจังหวะเพื่อสร้างเอฟเฟกต์ใส่ศัตรูนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเอฟเฟกต์ของการ parry ได้แต่ละอาวุธเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางอย่างเนี่ยถ้าเรา parry สำเร็จจะ stun ศัตรู บางอย่างถ้าเรา parry สำเร็จเราจะ heal ให้ตัวเอง อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ยังมีการสลับไปมาของ สอง อาวุธต่อ combo กันนะครับ หลายคนน่าจะมีคำถามนะครับว่าเกมยุคนี้แล้วทำไมยังเป็น tap target เลือกเป้าหมายโจมตีอยู่ ยิ่งเป็นค่าย เอ็น ที Soft ที่ทำเกมแอคชั่นสนุกๆ อย่าง Blade and Soul มาแล้วด้วยเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เน้นทำสงครามนะครับ พี วี พี เป็นหลักเลย การที่เป็นระบบนี้เนี่ยมันทำให้เซิร์ฟเวอร์ไม่ทำงานหนักมากเกินไปเวลาคนหมู่มากมารวมกันนะครับ อันนี้ใครที่เล่น Black Desert มาคงเข้าใจเวลา war คนเยอะๆ มันจะเกิดการ desync ได้นะครับ พูดแบบภาษาบ้านๆแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ มันก็คือการที่ภาพที่แสดงผ่านจอเราเนี่ยไม่ตรงกับที่เซิร์ฟเวอร์ประมวลผลนะครับ Black Desert เนี่ยเป็นเกมทำสงครามแบบ Action Non Target การเคลื่อนไหวมันเยอะมากครับ การรับส่งข้อมูลตอนหนึ่งผู้เล่นที่ส่งไปหาเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันเยอะมาก พอคนยิ่งเยอะข้อมูลก็ถูกส่งเยอะเกินไป แบบเราจับตัวนี้ได้แล้วอยู่ดีๆทำไมมันหลุดมือไปอยู่ตรงนั้นได้ อะไรแบบนี้นะครับ คือภาพมันแสดงไม่ตรงกับที่มันเกิดจริงๆนะครับนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเกม MMORPG ที่คอนเทนต์เน้นด้าน พี วี อี ลง dungeon สู้กับมอน การ combat เนี่ยมันดูรวดเร็วแอคชั่นสนุกๆ อย่างพวก Dragon Nest Lost Ark Genshin อะไรพวกนี้นะครับ เพราะคนมันไม่ได้อยู่รวมกันเยอะเต็มที่ก็หลักสิบ เทียบกับเกมทำสงครามพวกนี้มันหลักร้อยคนเลยนะครับผม แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยก็ยังหวังให้เกมในอนาคตที่เป็นเกมเน้นทำสงครามเนี่ยสามารถทำการต่อสู้แบบ non target แล้วมันไม่ desync ไม่ lag ได้นะครับ ก็หวังว่ามันน่าจะมีอยู่บ้างนะครับ ก็ไม่รู้จะอีกนานเท่าไหร่นะ ต่อไปเป็นระบบตีบวกนะครับ เกมนี้เนี่ยการตีบวกไม่มีแตกนะครับ เพราะว่าการตีบวกเกมนี้เป็นแบบเพิ่มเลเวลให้อุปกรณ์นะครับ โดยการที่เราใช้วัตถุดิบมาอัพ แต่ว่ามันก็มีค่าความสำเร็จนะ ทุกการกดอัพนะครับ ก็จะมีการสุ่มว่าเราอัพเกรดสำเร็จมากน้อยด้วย สำเร็จมากเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะขึ้น สำเร็จน้อยก็ได้น้อยนะครับ ก็ยังพึ่งดวงอยู่ดีนั่นแหละ ถามว่าทำไมเขาทำแบบนี้ มันจะทำให้ทุกการฟาร์มมีค่าครับผม อย่างเกมอื่นเนี่ยฟาร์มมาแบบหนักๆเลย มาวัดผลตีบวกทีเดียว ถ้าดวงแย่ตีแตก ไอ้ที่ฟาร์มมาเนี่ยแทบจะสูญเปล่าเลยนะครับ แต่เกมนี้ถ้าดวงไม่ดี คุณก็ยังได้เลเวลของอุปกรณ์อยู่ แต่ถ้าคุณดวงดีก็ได้เยอะขึ้นนะครับ จะไม่รู้สึกเสียดายเวลาเท่าเกมที่ตีบวก fail แล้วจบเลยนะครับ แต่สำหรับผมระบบตีบวกเดิมๆก็สะใจดีเหมือนกันนะ กิ๊กเดียวแบบเปลี่ยนชีวิตเลย ไม่โหดขึ้นก็ไปนั่งเศร้าเลยนะครับ อันนี้ใครชอบตีบวกแบบวัดใจลุ้นมันๆเหมือนผมบ้างนะครับ ติดทีก็เก่งกว่าคนอื่นอยู่ระดับหนึ่งเลย แล้วก็เกมนี้เนี่ยเราสามารถเลือกใช้อาวุธได้อิสระใช่ไหมครับ การที่เราย้ายอาวุธไปอีกอาวุธหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนดาบไปเล่นธนู เราก็สามารถ transfer level จากของเก่าไปของใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวระบบอาวุธวิธีการเลือกใช้แต่ละอาวุธแต่ละอันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไง เดี๋ยวมาลงไปคลิปแยกให้เลยนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะนิดนึงนะเรื่องอาวุธ เพราะว่าอาวุธเนี่ยมันก็แทนระบบอาชีพเลยนะครับ แล้วก็มี role ด้วยนะ เรื่องต่อไปนะครับคอนเทนต์เกมนี้เนี่ยจะเน้นไปในการทำสงคราม war ปราสาท พี วี พี ก็จริงนะครับแต่เขาก็มีพื้นที่ให้สำหรับผู้เล่นสายรักสงบเล่นสบายๆสายแชทไม่ชอบไปตีกับใครอันนี้เขาก็ไม่ทิ้งไปนะครับโดยในเกมเนี่ยจะมีทั้งอีเวนต์ในเกมที่ไม่ต้องต่อสู้กับคนอื่นเป็นอีเวนต์แบบ safe zone นะครับก็มีรางวัลให้เพียงพอต่อการอัพตัวละครของเราเลยนะครับหรือไม่เราก็หากิลสายสงบทำ quest guild ล่าบอสกิลอย่างเดียวก็ได้นะครับผมต่อไปเราก็มาพูดถึงระบบกิลกันนะครับเป็นระบบที่มีความสำคัญมากและเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์หลักของเกมเลยนะครับผลประโยชน์ของการมีกิลเกมนี้เนี่ยมันเยอะมากครับทั้งการเข้าถึงคอนเทนต์เกมที่สนุกมากขึ้นอย่างการล่าบอสกิลที่เรากล่าวมาก่อนหน้านะครับการ war ปราสาทหรือว่าอีเวนต์การยึดพื้นที่ของเกมนะครับและการทำ quest guild ที่ให้ประโยชน์และของรางวัลต่อผู้เล่นที่เยอะมากนะครับคนที่ทำ quest guild เนี่ยก็จะได้วัตถุดิบมาอัพเกียร์อันนี้ผมก็ไปส่องมาบ้างแล้วนะก็จะมีพวกไอเทม craft skill craft อาวุธหรือไอเทมที่เอาไว้อัพเลเวลอุปกรณ์อะไรพวกนี้ดีมากเลยนะครับพอยิ่งทำ quest guild สำเร็จเยอะนะครับกิลก็เวลอัพขึ้นไปเรื่อยๆพอกิลเวลอัพเราก็จะได้ตีบอสระดับที่สูงขึ้นไปของรางวัลก็ดีขึ้นนะครับก็เป็นการได้ประโยชน์ทั้งต่อตัวเราและกิลเลยนะครับระบบกิลเนี่ยเลยมีส่วนอย่างมากในการพัฒนาตัวละครนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับว่าชอบเล่นแบบไหนชอบสายรักสงบก็หากิล พี วี อี นะครับอยาก war ปราสาทปะทะกับผู้เล่น พี วี พี มันๆก็ไปกิลสาย พี วี พี นะครับผมต่อไปเป็นระบบที่ผมสนใจมากๆนะครับกับระบบ dungeon นะครับช่วงเกมเปิดช่วงแรกเนี่ยเกมนี้เนี่ยจะมี dungeon ทั้งหมดหก dungeon นะครับโดย dungeon เกมนี้นะครับไม่จำกัดเลเวลการเข้าแต่ไปวัดเกียร์ของเราเองนะครับว่าดันนี้เหมาะกับเกียร์เราณตอนนี้ไหมนะครับระบบ dungeon เขาพยายามทำให้เราไปเป็นปาร์ตี้นะครับเพราะว่ามอนใน dungeon เนี่ยมันอึดและโหดมากนะครับแต่ก็แลกมากับ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้จาก monster ตอนหนึ่งตัวเนี่ยสูงกว่า monster ทั่วไปอยู่เยอะเลยแล้วก็ dungeon เกมนี้เนี่ยเราไม่ต้องโหลด cutscene ใดๆเพื่อเข้าไปนะครับ dungeon เนี่ยมันจะวางไว้ตาม map เราสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับหรือว่า warp ไปหน้าดันแล้วเดินเข้าไปนะครับซึ่งใน dungeon เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เราและปาร์ตี้ของเราด้วยนะครับ dungeon เป็นแบบ open นะครับเราเจอกับคนอื่นได้อาจจะได้แย่งมอนกันแถม mini boss บางตัวเนี่ยก็จะเกิดใน dungeon ด้วยนะครับแล้วก็ในแต่ละดันเนี่ยก็มีหลายชั้นความโหดของ monster ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับคือบอกเลยว่าเข้าไปในดันเนี่ยปวดหัวกับมอนไม่พอนะครับอาจจะเจออลิในนั้นต้องซัดกับมอนแล้วก็คนด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับหลายคนอาจจะกังวลว่าเซิร์ฟเกาหลีจะบล็อกโซนบ้านเราหรือไม่ถ้าให้อ้างอิงจากเกม เอ็น ซี Soft ช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับก็ยังไม่มีเกมไหนบล็อกเลยอย่าง Lineage ทู เอ็ม ก็ไม่บล็อกนะครับหรือว่า Lineage W ที่มีภาษาไทยในเกมมาเลยก็อาจเป็นไปได้สูงนะครับว่าจะไม่บล็อกแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่แย่จริงๆบล็อกทั้งสองเซิร์ฟเลยนะครับก็มีวิธีมุดเข้าไปเล่นได้แน่นอนนะครับซึ่งเซิร์ฟเกาหลีจาก closed beta ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีภาษาอังกฤษในเกมนะครับยังไงก็เข้ากลุ่มไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลการเข้าเล่นนะครับเดี๋ยวช่วงกลางเดือน สิบเอ็ด นี้นะครับก็จะมีงาน G-Star นะครับที่ Throne Liberty เนี่ยไปเข้าร่วมด้วยเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตหลังจากนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูจนจบแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม